เล่าเล่าอันนึงให้ฟังตอนนั้นแบบอยู่นิเทศอะออดิชั่นอะสี่ปีละครได้ทุกปี
เออ อืม
มันมั่นหน้ามากถึงขีดสุด คิดว่าตัวเองเนี่ยคือเก่งมาก เพราะว่าคนที่จะได้สี่ปีทุก
อืม
โอ้น้อยนะ
ปีเนี่ยน้อยมาก
น้อยน้อย
น้อยมาก และไอเนี่ยมีมีรุ่นรุ่นหนูไม่รู้มีเปล่ารุ่นของครูมีอย่างงี้ด้วยนะ เป็นแบบว่าให้ทั้งคณะมานั่งแล้วเลือกเหลือสองบทอะ
ว้าย
อุ้ยอันนั้นโหดเก
อุ้ยแซ่บิมากอยากให้นิเทศจุฬามาฟังไม่เคยไดีเรื่องนี้มาก่อนมันเวอร์มาก
นแม่ มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
ใช่ คือมันมีบทหนึ่งที่เขาเอากันไม่ลงจริง ๆ ว่าแบบจะเป็นครูหรือกับรุ่นพี่คนนึง
อ่า
อืม
เขาก็เลยใช้วิธีเอาทั้งคณะเนี่ย ใครที่อยากมาดูอะเข้ามาอยู่ในตรงนี้หมด และให้เข้ามาทีละคน
โอ้โหที่สุดแห่ง
โอ้
ที่สุดของการตัดสิน
ที่สุดแห่งการแข่งขัน
ขนลุก
เออ
เอาอันนี้กลับมาค่ะทุกคนสนุกดี
เออ แล้วให้เข้ามาแล้วบทนั้นน่ะมันเป็นบทตัวละครชื่อแชมเปญเป็นผู้หญิงเป็นแบบว่า เออเมียของมาเฟียที่แบบว่าเซ็กซี
ว้
่
โอ
าว้
แล้วพี่คนที่ออดิชั่นกับครูคือเซ็กซี่ของจริงอะ
อันนี้อันนี้จริงไหมฮะ
อ่า
อะไรนะ
อันนี้เซ็กซี่จริงไหม
อืม
เออ
เออ เออยังไงยังไงยังไง
เพราะเราจะเล่นเป็นทางตลก เราเป็นทาง comedy
อ่า
อ่า
เสร็จตอนนั้นในหัวมันตีกันเยอะมาก มันก็ในหัวมันก็คิดแบบว่า เอาไงดีวะ คือแบบโหเซ็กซี่สู้ทางเขาไม่ได้อะ
อืม
สู้ทางเขาไม่ได้จริงๆเพราะเขาสวยด้วย
อืม
<laughs> คือเรื่องเรื่องเขาสวยแบบสวยผมผมปิวเบาอะนึกออก
อ่
อ่าอันนี้แต่ผม
ปะและ
า
อันนี้ผมลด
อันนี้ผมกูเกิดกังมาก
ตอน
ผมผิวบางอันนี้
<laughs> หยอยตอนนั้นยังหนาอยู่ แล้วเราก็เป็นเด็กที่รุ่นพี่ก็ไม่ได้รัก
อ่
อืม
ค่อนข้างออกไปทางเกียรติ
า
เพราะว่าปากไม่ค่อยดีแบบใครมาโกงไม่ได้ด่าหมดอะไรเงี้ยเออ
อ่า เย็นนี้มันเชิดเกินเออ
เออ
แล้ววันนั้นก็มีไอ้พวกรุ่นพี่ที่แก๊งไม่ชอบก็นั่งอยู่ เนี่ยอันเนี้ยเด็กๆลองคิดดูนะ ว่าถ้าสมมติเรากำลังอยู่ในที่ที่เรารู้ว่ามีคนไม่ชอบเราอยู่
อืม
และเราก็รู้อีกว่าเรามีจุดอ่อน
อืม
ตายเหมือนกันนะ ถ้าเราจะเข้าไปแบบนั้นอะ
อืม
แต่สิ่งที่มันทำให้ครูเข้าไปวันนั้นได้คือหนึ่งโฟกัสเพื่อนที่รักเรา
อืม
อาจจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งนั่นแหละเพื่อนเรา กับสองตัดเพื่อนทิ้งเลยตอนนั้น พอครูรู้ว่ามีเพื่อนที่เชียร์เราอยู่ครูรู้แค่นี้แล้วครูจบเลยนะสองจุดแข็งของเราคืออะไรอ่าเราอาจจะเซ็กซี่สู้เขาไม่ได้หรอก แต่กูตลก
อืม
อืม
จังหวะนั้นคือไปทางตลกเลยแล้วเป็นทางเล่นใหญ่
อืม
แล้วเราเป็นแบบจังหวะแบบ dance ได้อะทางนั้น dance ไม่ได้ทางนั้นสวยอย่างเดียวเออเขาก็เก่งด้วยในหลาย
อืม
ๆ เรื่องนะ แต่หมายถึงว่าในตอนนั้นเราคิดแบบนี้
ตอนนั้นจุดแข็งของเรากันอันนี้
จุดแข็งของเรามันเป็นแบบนี้
เออ
เสร็จปุ๊บก็เข้าไปแบบโอ้โหตื่นเต้นมาก แล้วสุดท้ายมันก็ได้ แล้วมันได้ทุกปีความอีโก้มันขึ้นมาค้ำคอแล้ว มันมีออดิชั่นเวทีเล็ก
อืม
ไปออดิชั่น แล้วเขาให้แค่ทำท่าบอกว่าทำท่าอะไรก็ได้ที่เป็นเป็น dance นะมันเป็นกึ่ง dance ละครเวทีกึ่ง dance ทำท่าอะไรก็ได้ที่เป็นการบ่งบอกคำว่าความรัก สิ่งที่ครูคิดวูบแรกเลยนะ มันง่ายมากเลยและ simple คือออกจากใจคือมันเป็นมันเป็นท่านี้เป็นท่าแบบ คือแบบเป็น dance แล้วก็เป็นท่าเออแบบกอดรักตัวเอง
อ่าอะไรอย่างงี้
แต่ไม่เชื่อในตัวเอง พอเราไม่เชื่อในตัวเองปุ๊บเรารู้สึกว่าใครๆก็ต้องคิดท่านี้
อ่า
อืม
โอ้อีนี่ก็ไปใหญ่ไปโตเต้นเซิร์งอะไรไปไม่รู้ใหญ่โต สุดท้ายอ่ะเราเห็นเพราะเราจะเห็นคนที่ออดิชั่นด้วย คนที่เขาเลือกอ่ะเลือกคนที่ทำท่านี้
อืม
อืม
แล้วคนนั้นน่ะได้ แล้วเราไม่ได้ แล้วเราเป็นผู้ที่ผ่านสี่ปีแต่ไม่ผ่านละครโรงเล็ก
อืม
เราเล่นโรงใหญ่ได้หมดแต่โรงเล็กไม่ได้โอ้โหตอนนั้นน่ะเกิดภาวะนะที่แบบ โหเสียหน้าอายอายมากเลยนะ
อืม
เหมือนตกตึกอ่ะ
ใช่แต่สิ่งหนึ่งเลย ที่มันทำให้รอดมาได้ ไม่ได้เลิกทำไปเลยไม่ self doubt คือข้อที่หนึ่งมึงไม่จริงใจกับตัวเองครูกลับมาเรียนรู้เลยอ๋อมึงไม่ได้เพราะมึงไม่จริงใจกับตัวเอง
อืม
มึงไม่ศรัทธาในตัวเองมึงไม่เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองคราวหน้ามึงจงเป็นคนจริงใจมึงอย่าประดิษฐ์เพราะยิ่งประดิษฐ์มึงยังทำให้มึงยิ่งปลอมคือมันต้องกลับมาสอนตัวเองแล้วเรา
อืม
อืม
ก็ไปต่อได้
ใช่ระหว่างนอย
อืม
อืม
คือพลิกมาเรียนรู้แล้วมันจะจบเร็ว
ใช่ นะคะ